ลูกๆจ๋า ลงไปกินข้าวได้แล้วนะ
ได้ครับ
ครับแม่ผมกับโนเอลลงมาแล้วครับ เอ๊ะนกตัวนี้นี่มันของใครเนี่ย น่ารักชะมัดเลย ฉันควรทำไงกับมันดีละเนี่ย ตีมันสิ ฉันทำถูกแล้วสินะ นายทำถูกแล้วล่ะ โอเค นี่พี่สนใจ ให้พ่อแม่กลับมารักเราหรือเปล่านะครับ ผมพอจะมีวิธีดีๆอยู่นะ
หมายความว่ายังไงน่ะ ฉันไม่เข้าใจ นายจะให้ฉันทำอะไรกันแน่น่ะอันเด
พี่แค่ทำตามที่ผมบอก และพวกเขาจะรักเราและอยู่กับเราตลอดไปครับ เชื่อผมนะครับพี่
ได้อยู่แล้วล่ะอันเด ฉันเชื่อในตัวนายเสมอแล้วนะ ว่านายเป็นน้องที่ฉันรักที่สุดน่ะ
คุณพ่อคุณแม่ครับ พวกเรามีของขวัญจะมอบให้ล่ะ เตรียมรับนะครับ พวกคุณเป็นคนให้กำเนิดผมมา พวกผมจะกล้าเอาเนื้อของพวกคุณไปทิ้งได้ยังไงกันล่ะครับ พี่ชาย ของพวกนี้มันเน่าแล้วนะ ช่วยเอาไปทิ้งลงถังขยะให้หน่อยจะได้หรือเปล่า เพราะผมกำลังทำเนื้อสุดแสนวิเศษ รอต้อนรับอามัวอยู่นะสิ ขอบคุณมากเลยนะครับ เอ๊ะหายไปไหนแล้วเนี่ย หรือฉันสับสนอะไรกันนะ เมื่อกี้ใช่พี่ชายของฉันจริงหรือเปล่า ช่างเธอเรียกรอบแล้วกัน นี่พี่เอาจานไปวางตรงนั้นให้หน่อยสิ อืม ใกล้จะได้ที่แล้วล่ะ ฉันหวังว่าอามัวจะชอบมันนะ ไม่งั้นพ่อกับแม่คงเสียใจแย่ มาแล้วเหรอน้องพี่ วันนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่นะ พี่เลยทำสุดฝีมือให้น้องเลยนะ หวังว่าจะอร่อยนะครับ พ่อพี่ตั้งใจเพื่อหนูสุดๆเลยล่ะ
เออ หนูจะกินให้หมดเลย <laughs> เออว่าแต่หนูกินหมดแล้วอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะมันทำมาจากอะไรเหรอคะ มันรสสัมผัสมันไม่ค่อยคุ้นเลยอ่ะจะหมูก็ไม่ใช่จะไก่ก็ไม่เชิง
น้องอยากรู้เหรอครับว่ามันทำมาจากอะไรนะ ความจริงแล้ว มันก็คือเนื้อของพ่อแม่เรานั่นแหละ อร่อยใช่ไหมล่ะครับ นี่อย่าหนีสิ พี่นะยังไม่ได้ให้รางวัลกับเราเลยนะ ที่กินมันจนหมดจานนะ เพราะงั้น พี่ชาย ผมขอขวานหน่อยสิ
ใช่อันนี้หรือเปล่าน่ะ
อันนี้แหละ อันนี้แหละ ใช่เลย
เอาไปสิ
งั้นก็ ไว้เจอกันในโลกหน้านะ
เฮ้ยวันนี้เป็นวันที่สงบสุขเหมือนเดิมเลยเว้ย เอ๊ะ บ้านนี้ทำอะไรวะ เข้าไปเช็คหน่อยดีกว่า
ต่อไปก็ถึงตาของพี่แล้วสินะ ขอบคุณนะ ที่เชื่อฟังผมอย่างดีนะ เพราะงั้นจะส่งไปหาครอบครัวเราเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไงหวัดดีครับพี่ไข่
แม่งเอ้ยไอ้ตำรวจเวรนี่มาขวางซะได้
โอ้ my god อะไรครับเนี่ย โอ้โห ศพนี่วะ ฮัลโหลครับหัวหน้า ผมจับเด็กสองคนได้แล้วครับ จะเป็นไงต่อดี ตอนนี้พวกมันแหกปากไม่หยุดเลย
โอเคเลยเหรอพอดีฉันรู้จักเพื่อนอยู่ฉันรู้แล้วจะส่งพวกมันไปที่ไหนดีเนาะ